สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ กับผม Great อภิชิตครับ วันนี้นะครับจะพูดถึงตำแหน่งหนึ่งนะครับที่เรียกว่ากำลังมาแรงมากๆนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่ามันคือตำแหน่งอะไรกันนะนะครับ แล้วมีหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรกันบ้างนะครับ ตำแหน่งนี้ก็คือ Product Manager ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันนะครับ โดยที่อ้างอิงจากหนังสือ Build นะครับ ที่เขียนโดยคุณ Tony Fadell นะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังทีมพัฒนา iPod นะครับ พัฒนา iPhone ของบริษัท Apple กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอขอพูดถึงที่มาก่อนนะครับ ก่อนที่จะพูดถึงงานที่ Product Manager ต้องทำหรือว่าความรับผิดชอบเนี่ย คุณ Tony Fadell เนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันเริ่มมีมาสัก ห้าถึงสิบ ปีนะครับ ให้หลังตั้งแต่การกำเนิด iPhone นะครับ แล้วก็ App Economy นะครับ ก็คือธุรกิจที่ทำแอปอะไรเงี้ยครับ เป็นหลักเนาะ ก็มันก็จะเริ่มมี issue นะครับ หรือว่าประเด็นที่เกิดขึ้นในหลายๆ สตาร์ทอัพนะครับ หรือว่าในหลายๆ โปรเจกต์เนี่ย ที่เหมือนกับพอมันเริ่มขยายทีม เริ่มโตขึ้นเนี่ย คนที่เป็น founder หรือว่า team lead ในองค์กรเหล่านั้นเนี่ย ก็เริ่มจะพบเจอปัญหานะครับ ว่าตอนที่ทีมมันใหญ่ขึ้นเนี่ย เริ่มจาก สี่สิบ ทีม อ่า สี่สิบ คน ห้าสิบ คน หนึ่งร้อย คนเนี่ย สิ่งที่เป็น founder หรือว่า team lead ต้องเจอเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยจะต้องเหมือนกับว่าถอยนะครับ เดิมเนี่ยที่ตัวเองเนี่ยทำหน้าที่ในทุกๆวันเนี่ย คือการลงไปดูหน้างานเองเนี่ย ก็ต้อง step back step out ขึ้นมานะครับ เพื่อดูภาพรวมเนี่ย ทีนี้คำถามที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วคนที่จะดูหน้างานหรือว่าลงไป work ให้ Product มันเกิดขึ้นเนี่ย หรือว่าธุรกิจเกิดขึ้นเนี่ย มันควรจะเป็นใครกันดีนะครับ ปัญหาเนี้ยมันก็ถูกตั้งคำถามขึ้นมานะครับ ในคนที่เป็น founder กับ team lead นะครับ เพราะว่าคนที่เป็น founder เนี่ย การที่จะเรียกว่า hand over นะครับ หรือปล่อยให้คนคนหนึ่งเนี่ยมาดูแลแทนเนี่ย มันเหมือนกับปล่อยลูกนะครับ ลูกของเขาเนี่ยที่เขาปั้นขึ้นมาจากศูนย์เนี่ย ไปให้คนเหล่านั้นดูเนี่ย ก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะ ใครล่ะ ตำแหน่งไหนล่ะที่จะสามารถดูแลลูกเขาได้นะครับ ในกรณีที่เออเขาต้อง step back นะครับ แล้วก็ hand over มาให้คนคนนี้นะครับ หรือว่าตำแหน่งนี้นะฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ย พอทีมใหญ่ขึ้นแล้ว แล้วก็เริ่มมีการ hand over หรือปล่อยให้คนที่จะมาดูแลตรงเนี้ยดูแลให้เนี่ย ขณะนั้นเนี่ยทีม engineer นะครับ หรือว่าทีม developer เนี่ยก็จะต้องการหาคำตอบนะครับ ว่าเออเราจะสร้างอะไรดีนะครับ ต้องถามใครนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยทีมเซลล์เนี่ยก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ย customer หรือว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอะไรนะ แล้วก็ เรื่องของผลิตภัณฑ์หรือว่า Product ที่ทำเนี่ยมัน มันอยู่ตรงไหนนะครับ มีตำแหน่งการขายสินค้ายังไงนะครับ ก็จะเริ่มมีคำถามเหล่านี้ขึ้นมานะครับ พอ เริ่มมีการ hand over เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยเกิด move อันนึงนะครับที่เป็น move ใหญ่เลยทีเดียวก็คือ Google นะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย เขาเนี่ย เรียกว่าให้บทบาทนะครับให้ความสำคัญกับคนที่ทำ Product Manager นะครับที่มาดูแลลูกแทน Founder หรือ Team Lead นะครับที่คอยต้องตอบคำถามเซลล์หรือว่า Engineer นะครับเขาเนี่ยให้ความสำคัญนะครับจากเดิมเนี่ยเรื่องของ Search นะครับการ Search Google เนี่ยจะเป็น Engineer Lead เป็นหลักนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเขาก็ favor ให้กับทีม Product Manager นะครับให้ความสำคัญนะครับว่าคนที่จะให้คำตอบว่า Search Engine ควรจะเป็นยังไงเนี่ยจากเดิมเป็น Engineer ก็ ปรับนะครับเป็น movement อันหนึ่งนะครับที่ บอกเลยว่าต้องฟัง Product Manager นะครับก็เป็นอีก move หนึ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะจริงๆแล้วเนี่ย Product Manager เนี่ยถ้า ให้อธิบายแล้วเนี่ยเขามีบทบาทอะไรในบริษัทนะครับคุณโทนี่ฟาเดลเนี่ยก็เขียนง่ายๆนะครับเขาบอกว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการนะครับมีมี voice มี demand มี need นะฮะต่างๆนานา ในขณะเดียวกันเนี่ยทีม Engineer ก็อยากที่จะ สร้าง Product ที่มันแบบมีเทคโนโลยีที่เจ๋งๆ cool ๆนะครับและเซลล์เนี่ยก็ต้องการที่จะทำของหรือว่าทำ Product เนี่ยที่ทำให้เขาไปขายได้แล้วได้เงินเยอะๆนะครับในมุมมองของ Product นะครับเขาบอกว่ามันอยู่ตรงกลางระหว่าง Engineer กับเซลล์แล้วก็ลูกค้านะครับสิ่งที่เขาจะโฟกัสเนี่ยก็คือการ build the right product นะครับก็คือ สร้าง Product ที่มันถูกต้องนะครับให้กับลูกค้านะครับอันนี้คือบทบาทของ Product Manager นะครับอันนี้เป็นงานของเขาเลยเป็นคนคอยบอกทีมสร้างของนะครับ ว่าเฮ้ยควรจะสร้างอะไรดีนะครับแล้วก็ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยก็บอกเซลล์ได้ด้วยนะครับว่าเราควรจะไปขายอะไรขายยังไงนะครับก็เป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะครับอันนี้คืองานของ Product Manager นะครับในมุมมองของคุณโทนี่ฟาเดลนะฮะทีนี้เขายังเสริมอีกว่าอ่าแล้ว Product Manager ที่ดีนะครับต้องทำอะไรบ้างนะฮะ อย่างแรกเลยเขาบอกว่าให้ spec out what product should do นะครับก็คือว่าให้สามารถบอกได้นะครับว่า product ควรทำอะไรนะครับรวมถึงมี roadmap นะครับมีแผน ว่า product เนี่ยจะพัฒนาไปในทิศทางไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะครับก็คือมี roadmap ด้วยนะฮะคนที่เป็น Product Manager เนี่ยจะต้องคิด messaging matrix นะครับซึ่งอันนี้ผมพูดไปใน อี พี ก่อนหน้าเนาะ อ่าก็จะเป็นการคิดนะครับว่าในมุมของลูกค้าเนี่ยเขาต้องเขามี pain อะไรแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับถัดมานะครับคนที่เป็น Product Manager เนี่ยก็ต้อง work กับ Engineer นะครับทีมวิศวกร ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะสร้าง Product ที่เราต้องการที่อยากจะสร้างนะครับ อ้างอิงถึงสเปคที่พูดไว้นะครับ ก็คือรู้ว่าต้องสร้างอะไรแล้วก็ต้อง work กับทีมวิศวกรให้ได้ด้วยนะครับ ถัดมาเนี่ยต้อง work กับทีมดีไซน์นะครับ เพื่อที่จะทำให้สิ่งที่มันจับต้องไม่ได้นะครับ ให้มาจับต้องได้แล้วก็น่าดึงดูดนะครับกับกลุ่มลูกค้าของเรานะครับ ถัดมาคือ work กับทีมการตลาดนะครับ ที่จะช่วยให้ทีมการตลาดเนี่ยเข้าใจนะครับ ในสิ่งที่กำลังจะสร้างอยู่นะครับ เพื่อที่จะให้ทีมการตลาดเนี่ยสามารถที่จะ พัฒนาการสื่อสารออกไปได้อย่าง มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็คือทีม Marketing เนี่ยต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะ เขาจะได้ไปสื่อสารได้ถูกนะครับ ว่า Product เราเนี่ยมันคืออะไรนะฮะ ถัดมานะครับ คนที่เป็น Product Manager เนี่ยต้องสามารถนำเสนอว่า Product เนี่ยที่ทำเนี่ยคืออะไรนะครับ เพื่อ get feedback จากทีมผู้บริหารได้นะครับ ถัดมานะครับ นอกจาก work กับ Marketing แล้ว Design แล้ววิศวะแล้วนะครับ ก็ต้อง work กับทีม Sales นะครับ ทีม Finance นะครับ ที่จะ make sure ได้ว่าเออ Product เนี้ยมันมีตลาดจริงๆนะ แล้วก็สามารถสร้างเงินได้นะครับ สร้างรายได้ได้นะครับ ถัดมานะครับ นอกจาก Sales และ Finance เนี่ย เรื่องของ Customer Support นะครับ ก็ต้อง work ด้วยกันนะครับว่า เอ้ย เราควรจะมีการจัดการยังไง ถ้าเกิดว่าลูกค้าพบปัญหาจากการใช้งาน Product หรือว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ เรื่องของการรับ complain นะครับ การร้องเรียนต่างๆ เนี่ย ก็ต้องไป work กับทีม Customer Support นะครับ ถัดมาในท้ายที่สุดนะครับ ก็คือต้อง work กับทีม พี อาร์ ได้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้ประชาสัมพันธ์นะครับ สินค้าออกไปให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเขาบอกว่า Product เนี่ยก็เหมือนกับคนที่พูดแทนนะครับ พูดแทน Product ตัวเองได้ด้วยนะฮะ นอกจากนี้นะครับ Product Manager เนี่ยต้องคอยมองหานะครับ สิ่งสิ่งหนึ่งหรือว่าที่ที่ลูกค้าเนี่ย ไม่ happy นะครับ แล้วก็ คอยเสาะหานะครับว่าเออไอสิ่งที่ลูกค้าไม่ happy เนี่ยมันคืออะไรนะครับ พยายามหาต้นตอสาเหตุนะครับ แล้วก็ไป work กับทีมนะครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ เพื่อมาแก้ปัญหานั้นนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปคือหน้าที่เขาเนี่ยคือเขาเป็น voice of customer นะครับ ก็เป็นคนที่รู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ มีปัญหาอะไร แล้วเป็นคนคอยมา work กับทีมนะฮะ นอกจากนี้นะครับก็คือให้ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันจำเป็นที่จะทำให้โปรเจกต์นะครับ หรือว่า Product เราเนี่ย move ไปข้างหน้านะครับ ก็คือมีการเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเสมอนะครับ ก็คือทำยังไงก็ได้แหละ ก็ให้โปรเจกต์มันคืบหน้านะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ ต้องดูว่าเออ Customer มี feedback อะไรนะครับออคอยทำ organize ทีมนู่นนี่นั่นโอ้ทำหลายอย่างมากนะครับพูดง่ายๆก็คือว่างานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Marketing Sales Engineer Design พี อาร์ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยทีม Product หรือว่า Product Manager เนี่ยเป็นคนทำทั้งหมด นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นมุมมองของคุณ Tony Fadell นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าเออจริงๆแล้วเนี่ย Product Manager เนี่ยจะมีนิยามนะครับหรือว่าความรับผิดชอบเนี่ยหน้าที่เนี่ยแตกต่างกันออกไปมากๆนะครับแต่ละ company แต่ละบริษัท แต่ละบริบทด้วยนะครับบางบริษัทเนี่ย Product Manager หรือทีม Product Management เนี่ยก็ไม่ได้บอกได้ชัดเจนนะครับว่าเขาต้องมี skill set อะไรบ้างนะครับต้องมีบทบาทอะไรบ้างนะครับหรือบางบริษัทเนี่ยก็บอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าเข้ามาแล้วเนี่ยต้องทำอะไรนะครับแต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ Product Manager เนี่ยเหมือนเป็นตัวแทนของลูกค้านะครับเป็นเหมือนสสตัวแทนประชาชนนะครับที่รู้ความต้องการนะครับของลูกค้าว่าต้องการอะไรแล้วก็มีหน้าที่ work กับทีมแล้วก็ผลักดันสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นนะครับผลักดันสิ่งนั้นเพื่อมาแก้ปัญหาลูกค้าให้ได้นะครับแล้วก็ make sure กับทีมอื่นๆว่าเอ้ยมันมีตลาดอยู่นะมันสามารถสร้างเงินได้นะมันทำขึ้นได้นะ มันสื่อสารแบบนี้ได้นะก็คือเป็นคน work กับทีมทั้งหมดนะครับและนี่ก็คือ GREAT TO TALK ใน อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ